เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับอยู่กับ Minecraft minigame นะครับ Sky War ในเซิร์ฟเวอร์ของเกมครับ พี อี นะครับ โอเคเรามาเล่นกันเลย นะฮะ เออ มีคนคอมเมนต์ถามผมว่าจะจบซีรีส์ Sky War เท่าไหร่นะครับ ก็ ไปดูนะครับ สามสิบสองเอ้ยไม่ใช่สองทับสิบสองครับ เออ ผมจะจบ เมื่อถึงสามสิบสองครับ โอเคเฮียลงมามันก็มี damage เลย อันนี้มีอะไรปะวะ ไม่มีเนาะ โอเค ฟึบ ผมบอกเลย เซิร์ฟนี้ยังแก้ bug ไม่เสร็จนะครับ ก็ ถ้าใคร อยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะฮะ เพราะว่า น่าจะ ไม่ได้ อันนี้ skin skin แต่ง ใช่ปะวะ ใช่ไม่เห็นวะ เห็นปะวะ อะไรมึงเนี่ย อุ้ยเหี้ยลอยสัส งัวคุยยังไงมึงก็ไม่ได้ดัน ไอ้เหี้ยเอ้ย what the fuck อ๋อ what the fuck man นี่ครับ แก้บั๊ก เนี่ยเขายังไม่แก้ครับ อืม นะฮะ เออ เออ หลุดปะวะ หลุด โอ้ no shit man โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าใหม่ก็ได้ฮะ เออ เข้าใหม่นิดหน่อยไม่เป็นไร นะฮะ เออ มาแค่หลุดหลุดนิดหน่อยไม่เป็นไร <coughs> โอเค ไป อืม ผมหลุดนะ ผมหลุดหลายรอบแล้ว โอ้ย แมปก็ไม่โหลด เออด่านไหนมีคนเล่นมั่ง ด่านนี้เหรอ ด่านนี้ก็ด่านนี้วะ เข้าไปเดี๋ยวมันก็เข้าตามนะ ไม่เป็นไร อาจจะแหลกๆหน่อย ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เออ เล่นกันแหลกๆอย่างนี้ไปแหละ โอเคไป ฟุบอุ้ยทำไมผมแหลกจังวะ มือมันแหลกจังวะ มันแหลกจังวะ
ของก็อาจจะไม่พอก็ได้แต่เราเตรียมคาดว่าคงจะพอ
โอเคอ่ะ ต้องทุบอันนี้ลงไปล่ะ
ที่จะมาร่วมทำบุญพรุ่งนี้
อาหาร pickaxe
ประทานอาหารด้วยกัน
โอเค
มีเจ้าภาพแล้ว
ว้าวเลย fucker โอเค ของก็พอใช้ได้นะครับนะ โอเค อืม ก็ดีอยู่ Free the fog คงไม่มีใคร What ตาเฮก ระเบิดเกาะตัวเองเลยล่ะ จะโหดไปไหน อะไรมึง ไอเอออย่านะ What นะ ไรเออ นายจะเอาล่ะไอเออนายจะเอาล่ะเออ holy shit man โอ้ holy fucker โอ้กูจะกดชิปหาพี่นี่นี่นี่ขอข้ามก็พอแล้วเออ เอ้ย what the fuck อ่ะ what แต่ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูชื่อหน่อย เฮ้ยนาย นาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ท็อป แป๊บหนึ่งนะครับผมขอคุยกับพี่ก่อน อัด คลิป อยู่ คลิปอยู่ โอเคไป แล้วไปเล่นกับคุณท็อปเขากันนะครับ เข้าไปยังวะ บ้านนี้เหรอ บ้านนี้เหรอ นี่ไงพี่ท็อป โอเคไปเดี๋ยวเรามาเล่นกับคุณท็อปกันนะครับ โอเคไป อืม โอ้ ฟึบเดี๋ยวเราค่ายคนนั้นแล้วไปหาคุณท็อปกันนะครับ เขาน่าจะโหดพอสมควรนะครับคุณท็อป นะครับ เนาะ นี่ฮะมันบั๊กฮะ เราโถดออกไปเลย โอเค ไป จะฮะจะฮะจะเฮ้ยจะฮะจะอุ๊ยได้ของโคตรดี จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดู เขาส่งอะไรมาหรือเปล่า อะไรของข้าง เนี่ยเดี๋ยวเราไปเลยคนนี้กันครับ เราจะได้ไปหาคุณท็อปได้ เฮ้ยนายทำอะไรอยู่ What ดี What เฮ้ยเฮ้ยเฮีย Fuck go you man นี่ไง นี่ไงเฮ้ยพี่ท็อประวัง เออ ตกไปเลย ไม่พี่ท็อป เฮ้ยเออ เออ โอเคไป เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ เอ้ยอืม โอเคเราไปหาคนนั้นกันครับ จะได้จบเรื่องจบราวไป อะไรมึง เรื่องของมึง อะไรมึง ฮ่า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  เอาใช่ป่ะ ไม่เอาใช่ไหม เฮ้ยเดินตกวัดตาเอ๊ะอ้าวไม่ตาย ทำไมรู้งูจังวะ อ่ะขอ ผมขอปิดคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ